ช่วงแรกเนี่ยก็ได้มาจากการที่จะพูดคุยกันใน เอ็ม ซี เอช Board ของอำเภอถลางก็นำสู่ในคปสอถลาง แล้วก็ได้ดำเนินการช่วงแรกๆก็จะเป็นการดำเนินการในแต่ละตำบลก็จะมีโรงเรียนมัธยม ซึ่งอันนี้จะมีปัญหาเรื่องท้องในวัยรุ่นนี่เยอะ ก็ได้ความร่วมมือจากอบต.กับเทศบาลในการสนับสนุนงบประมาณ เช่นโครงการกางร่มให้น้องป้องกันท้องก่อนวัยอันควร ของเราก็จะมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถครูก็มาเข้าร่วมเป็นวิทยากรทุกภาคส่วนในภาคีจะมาช่วยกันในการทำให้ เด็กเนี้ยป้องกันการท้องของในวัยรุ่น ก็มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายบูรณาการกันนะฮะ
ปัญหาเริ่มต้นก็จากปัญหาภัยยาเสพติด นะครับ หลังจากที่วัยรุ่นไปมั่วสุมยาเสพติด ก็จะไม่เกิดความคึกคะนอง มีความสนุกสนานเกินเลย เลยทำให้เกิดท้องก่อนวัยอันควร ซึ่งทางกำนันก็ได้น้อมนำในเรื่องของ To be number one โดยใช้เป็นศูนย์กลางของเด็กเยาวชน ทางผมเองในฐานะ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เรียกเครือข่ายภาคีร่วมปรึกษาหารือว่าเราจะใช้วิกฤตเป็นโอกาสยังไง ทางผมก็มีกองทุนของสปสช ก็ทำโครงการนั้นขึ้นมา และก็ให้เด็กเอาไปผนวกกับโครงการ To be number one เป็นการเชื่อมโยง ระหว่างองค์กร เครือข่าย ภาคสังคม พี่น้องเยาวชน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ หัวใจนักปราชญ์คือสูตรจิปุริซึ่งต้องใช้กุศโลบาย เรื่องการวางแผน ต้องให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนถึงจะเข้มแข็ง
สู่ความเคย
มีพื้นฐาน ทีมงานที่ดีอยู่นะครับ คือลักษณะการทำงานที่นี่อย่างในเรื่องของวัยรุ่นในเรื่องของ To Be One ระดับยอดเพชรวิทยากรก็ช่ำชองเชี่ยวชาญทักษะในการที่จะ เรียนรู้กับวัยรุ่นนะสามารถที่จะต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ มันมีความต่อเนื่องนะ